อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนเรามีงบอยู่ที่ สี่แสน เพชร เราจะเหลือกี่เพชรนะทุกคน สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน นะเราจะเป็นการ์ดซีตัวละครโง่ๆเลยนะทุกคน ตัวละครการ์ดซีโง่ๆเลยแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดกันนะ มาดูกันว่า ผมเนี่ยจะปิดไปที่กี่เพชรนะเดี๋ยวเราใช้สูตรเป็นภาษาอินโดก่อนนะ สี่แสนห้าหมื่นพัน สี่แสนห้าหมื่น กับการตามหาไอริส ถ้ากับว่าถ้ากับว่าเราไม่ได้เลยนะเราเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะ เราเริ่มต้นจากศูนย์นะ มาอ่ะร้อยแรก ไป เฮ้ย ห้าร้อยแรกมันก็มาเลยว่ะ มาว่ะห้าร้อยแรก ห้าร้อยแรกก็มาเลยอ่ะนะน้องๆก็แบบ A บวกมาแต่แบบมาแต่แรกอ่ะอืม มาหนึ่งพัน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเงียบเลยนี่ พันห้า โอ้โหเงียบเลย สองพัน โอ้โหเงียบแล้วเงียบแล้วสองพัน สองพันห้า โอ้โหเงียบ สามพัน โอ้โห โอ้โห ยืดอกหน่อย ยืดอกหน่อย A บวกมัน A บวกมันมาสองใบว่ะ A บวกมันมาสองใบว่ะไป โอ้โห เงียบเลย มาแล้วหนึ่งนับหนึ่ง นับหนึ่ง วงเวทนับหนึ่ง วงเวทนับหนึ่ง โอ้โหวงเวทเงียบกริบเลย มา โอ้โหวงเวทกูวงเวทกูเงียบไม่พอ มังกรกูหาย วงเวทนับสอง วงเวทนับสอง มา นี่เราโดนไปหนึ่งหมื่นเลยนะเราโดนไปหนึ่งหมื่นแล้วนะทุกคน มา อ่าหนึ่งหมื่นวงเวทสองมังกรสามขาดมังกรเจ็ดขาดวงเวทสามนะ มา โอ้โห กูเหลือจะเชื่อ มังกรกูหายเลยนี่มังกรกูหาย มังกรกูหาย วงเวทจับสาม วงเวทนับสาม มังกรกูหาย โอ้โหมังกรกูหายจริง เออมังกรกูหายเหลือจะเชื่อ โอ้โห กูเหลือจะเชื่อเลย มังกรกูหายไม่พอวงเวทกูหายอีก เฮ้ย กูว่าไม่ใช่แล้ว เออมังกรตัวที่สี่ ก็แค่นั้นแหละ โหเงียบเลยนี่เงียบเลย ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บมังกรตัวที่สี่กูมาแล้ว มา วงเวทอันที่สี่ครับทุกคน วงเวทกูปิดง่ายกว่ามังกรอีก วงเวทอันที่ห้ามาโอ้โหมังกรอันที่ห้ากำลังบ่นเลยว่ามังกรอันที่ห้า มา เข้าให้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 อีสัตว์ไม่ออก โอ้โหนี่ จะสองหมื่นแล้วนะอ่ะสองหมื่นคลิกนี้สองหมื่น คลิกนี้สองหมื่น เรียบร้อยสองหมื่นกู สองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นหนึ่ง วงเวทครบแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันวงเวทครบแล้วครับทุกคน ขาดมังกรอีกห้าตัวนะครับอันนี้เราโฟกัสแต่มังกรเลยนะ เราไม่ต้องสนวงเวทแล้วนะครับวงเวทเราครบแล้ว โอเคเราแบบอันนี้เปิดเร็วๆเลยปึ๊บ โอ้โหเงียบเลย มันจะเงียบเป็นป่าช้าอะไรขนาดนั้น โอ้โห เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลยแบบนี้ โอ้โหมังกรกูไม่ออกเลยมังกรทีเผลอ มังกรทีเผลอมังกรทีเผลอไหมล่ะมังกรทีเผลอ หรือว่าเป็นตัวละครไทย เป็นตัวละครไทยเราต้องกดแบบคนไทย สองหมื่นห้า โอ้โหมังกรกูเงียบเลย มังกรจ๋า มังกรจ๋ามังกรตัวที่หกมาแล้ว มังกรตัวที่เจ็ดโอ้ยวงเวทกูมีครบแล้ววงเวทเนี่ย กูต้องการมังกรตัวที่เจ็ดโอ้โหวงเวทมึงออกโคตรง่ายเลย แต่กูต้องการมังกร The Dragon yeah the Dragon ตัวที่แปด ตัวที่เก้าไหมล่ะ ตัวที่เก้า โห โอ้โหเงียบเลยมังกรกู ปึ๊บเขาให้ โอ้โหมังกรกูเงียบเลยอันนี้เงียบอันนี้เงียบ The Dragon ฟับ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 อือหืออันนี้ไม่ได้เลยนะอันนี้ก็ไม่ได้ เฮ้ย The Dragon The Dragon โอ้ The Dragon เหลืออีกหนึ่งใบ The Dragon เหลืออีกหนึ่งใบแล้วทุกคน ก้าวแล้วก้าวแล้วฝันฝันเราจะเป็นจริง ฝันเราจะเป็นจริง อันนี้ยังไม่เป็นจริงอันนี้เป็นจริงแล้ว ปิดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาคำนวณก่อนเรามาคำนวณก่อน เรามาคำนวณก่อนทุกคน เราเนี่ย อ่า แป๊บแป๊บแป๊บโดนไปที่เราเริ่มต้นอ่ะมี สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ใช่ไหม เราเริ่มต้นอ่ะมี สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ทุกคนเราขอผมขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขแป๊บ สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหมไอ้สี่แสน สี่แสนห้าห้าพันหนึ่งหมื่น ลบ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เราโดนไปทั้งสิ้น สี่หมื่น ครับ เราโดนไปทั้งสิ้น สี่หมื่น ก็ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนว่า เราอ่ะจะทำการแลกอะไรอะนะ อืม ก็แบบ สี่หมื่น เพชรอะ สี่หมื่น เพชรอะ สี่หมื่น เพชร ให้มันได้อย่างนี้ดิ ห้าหมื่นอีกเลย สี่หมื่นปิดจบเป็นไง สี่หมื่นปิดจบ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตแคปนะครับผมให้ อ่า เจ้าของ ไอ ดี ในสักครู่นะ เรียบร้อย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับใครที่กำลังหาบ้านหรือว่าหากิลเนี่ยมาเก็บกุญแจเนี่ยผมแนะนำเลยครับผมกิล PRANGYEH นั่นเองนะครับซึ่งเป็นกิลใหม่ที่พวกเราสร้างมาด้วยกันนะครับก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถ inbox มาได้นะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้ description นั่นเองนะครับบอกเลยว่าหัวกิลค่อนข้างที่จะสายเปย์และมีกิจกรรมทุกเดือนนั่นเองนะครับสอบถามรายละเอียดใต้ description ได้นะผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นั้นแล้วนะครับผมยังไงก็มาร่วม enjoy กันนะครับสำหรับวันนี้ใครที่อยากให้ผมนั้นเปิดการ์ดหรือว่าหาจี้เนี่ยก็สามารถทักมาได้เช่นกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม